ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนของผม มาในวันที่ สิบเจ็ดทับเก้าผมเวลาห้าทุ่มกว่าๆครับผม เกือบเที่ยงคืนละเกือบเข้าที่สิบแปดละนี่ ซ้ำครับผม นู่น ปิมปิมมีตรงนู้นนี่ นี่จิ้มขี้ซากมาสักหน่อยนะครับสักครึ่งโลได้ นี่มาเจอหมู่ใหม่แต่ขึ้นยังไม่เยอะครับ มันเดินเหยียบหัวเห็ดมั้งหรือเปล่าไม่รู้นี่ นี่ไงเหยียบลงมาด้วย นี่ครับกำลังปิ่มดิน พรุ่งนี้เช้าครับน่าจะโผล่เยอะ โคกนี่มันขึ้นเยอะอยู่นะ เงียบเลย น่าจะแบบนี้ครับน่าจะปิ่มปิ่มแบบนี้แหละมองไม่เห็นมัน ไปนี่ครับเคยยวน
สวัสดีครับ
โทรตามครับผมโทรตามมาครับผมเมื่อกี้อยู่คนละฝั่งป่ากัน นี่โทรตามมาดูแล้วครับนี่ครับ <laughs> ไม่ใช่แค่นี้นะครับ นี่
เราตั้ง
แฟบแล้วจะตกใจ
เราตั้งนิ่งๆก่อนมองไม่ถึง
โคตรเห็ด โคตรเห็ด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 นู่น โอ้โห โอ้โหถนัดเลยครับ มาเดี๋ยวก่อน ตั้งกล้องถ่ายเนียนๆละกันอันนี้ ตั้งเคยยวนถ่ายเคยยวนละกัน ผมขอซอยฝั่งนี้ ลุงไผ่ได้ก็น่าจะแบบนี้ละมั้ง
ดอกโคกนั้นดอกใหญ่
บานใช่ไหม
อืม ขาวดาบ อืมได้ พอก็เข้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอิญก็ติดหนามไม่เข้า เอิญกำลังมามันไผ่เข้าก่อน
ไปเจอก่อนตัดหน้านิดนึง
อืม ล็อกมันขึ้นใช่ไหม
ไอ้โคกต่อไม้ฝั่งนู้นนะขึ้นแล้ว
ต้นไม้ไหน
ที่เป็นต่อไม้อ่ะ คันล็อกอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะเหรอ
อืม
ดอกใหญ่ใช่ไหม
ดอก ก็มันขึ้นไม่ขึ้นอยู่สองกระจุก กำลังปิ่มปิ่มดินก็มีแล้วก็คอมคอม สามสี่ดอก
ฝนตกหัวหลุดอย่างเงี้ย
อืม กว่าจะเช้าเละหมดนี่ แต่เอาเดินไปด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไป ซุกไว้ตรงกระบองเพชรตรงนี้
จิ้มยังไงไม่ให้มี ไม่ให้มีรอยจิ้ม
นี่ไงไม่ต้องงัด
จิ้มแบบไม่งัด จิ้มแบบตัดรากครับผม อาจจะขัดใจใครหลายๆคนที่จิ้มที่จิ้มอย่างนี้นะ <laughs> นี่แต่พอจิ้มอย่างนี้แหละถึงได้กินอย่างนี้ทุกปี จิ้มแบบไม่เอาปวก
พ่อไปเจอโคกตรงนั้นมาสัก
ฮะ
ไปซ้ำโคกตรงนู้นมากหน่อย
ตรงไหน
ตรงแทงเนี่ย
แต่ไอ้ตรงนู้นได้ดูอย่างข้างพวกสมตา ที่หนูจิ้มจี่ไปเมื่อเช้าอะ
ธรรมตาไหน
ไอ้โคกทุบทุบทุบหนามทึบอะ
ไหนวะ
ตรงนู้นอะ
อ๋อยังไม่ได้ไปเพราะเพิ่งมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตอนกลางวันอะ ได้ไปซ้ำไหม
ลุงไผ่มาซ้ำให้กูลุงไผ่เดินทั้งนั้นตรงนั้นนะ
อืม ปาดเรียบไปแล้วมั้ง
เดินทั้งวัน ไม่เห็นหรอก ถ้าไม่โผล่
ไม่โผล่หรอกช่วงสายๆยังไม่โผล่หรอกโผล่น่าจะโผล่ช่วงบ่ายต่อฝั่งนี้ ใครชอบกินมันบานนะ
ไปครีม
แต่มัน ไม่เละนะบานแข็งนะอันนี้ แต่ถ้าเช้าล่ะ <laughs> เละแน่นอนอันนี้ก็เริ่มแอนนิดหน่อยละ
โดนฝนนี่
อืม นี่ถ้ามาช่วงหัวค่ำนะสวยเลยเนี่ยกำลังคอมๆเลยเนี่ย เริ่มแตก จากคอมโดนฝนปุ๊บแตกเลย
นอนไม่หลับปวกโทรเรียก
<laughs> ปวกโทรเรียก ทีแรกนัดว่าจะออกจากเช้าเช้าตีสามตีสี่ ห้าทุ่มออกแล้วปวกโทรไปเรียกอะ
อืมปวกโทรไปปลุก
ปวกโทรไปปลุกครับ <laughs> บอกว่าเห็ดขึ้นแล้วนะดันออกแล้วนะ
มีใครจะเห็นนะที่หนึ่ง ที่นี้ใครจะเห็น
จิ้มแบบไม่มีรอยจิ้ม ให้ดูโคกกลางไหม สมัครโคกสแกกลางไร้มันอะ
ดูแล้ว
ยังไม่ขึ้น
นุกอืมงวมเหยียบ
ยังไม่ขึ้นงี้นะไปดูทีเน่า
อืม ยังโคกแรกข้างทางอีกนั่นเนี่ย
โอ้ถ้าขึ้นในเอิญเห็นแล้วมั้ง
มุดตรงทาง
อยู่ติดถนนละน่าจะเห็น
ฝั่งนู้นเลย โคกคันล็อก โคกคันล็อกนู้นน่าสน
ล็อกไหน
มันท้ายเลย
ได้ยินเสียง
อืม
เดี๋ยวจะเดินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยจะตัดเข้ามาดูโคกอย่างนี้ก่อน มันจะขึ้นแล้วแหละ
แต่แม่ง ฉีดยา กลัวมันหนี
เนี่ยถ้าเป็นรถเหรอ
อืม อันนี้ก็น่าจะกระเถิบจากโคกนั้นมา
ที่ว่าขึ้นรอบที่แล้วบานๆอ่ะ
อืม
ใช่เหรอมันยังไม่ถึงช่วงมันเลยไม่ใช่เหรอ
ยัง
มันช่วงลอยกระทงไม่ใช่เหรอ หลังลอยกระทงไปนู่น ไอ้ยะเลยครับ นี่ครับ <laughs> บานเต็มไอ้ยะครับ อีกกอง นู่นอีกกองนะครับ มันหมานครับอุ้ยนู่นพ่อปิมหัวโผล่อยู่นู่นนะ นู่นนะถ้าได้แบบนั้นนะสวยเลย กำลังปิมปิมอยู่นะครับ นี่ครับอ่าไปเก็บเห็ดก่อน อืมครับ ขามแต่ไกลเลย นู่นสะท้อนแสงอยู่นู่น เดินโผล่มาปุ๊บทะลุเห็น สะท้อนแสงทันทีเลยครับดอกมันโคตรใหญ่ ดอกมันยัง ยังใหญ่ นี่ครับ ดอก สวยๆครับไปจิ้มเลย นี่ครับสรุปผลงาน ประมาณสัก เห็ดบานนะสองโลครับผมอันนี้รวมๆก็น่าจะสี่สี่ห้าโลเหมือนกันเหมือนเดิม นี่ครับ อันนี้เละ อันนี้ก็เละ นี่ครับ ดอกงามๆเลย สวยๆโอเคครับชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ง่วงนอน